สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องกับแก๊ป Channel นะครับ ในส่วนของเกม tacticool นะครับผม ในวันนี้ มา ก็จะมาเล่นกันในโหมดปกตินะครับ เพราะว่าซอมบี้ยังไม่มีนะ แต่พร้อมแล้วไปเลยจ้ะ เอาละครับ กลับมาพบกันแล้วแหมโหลดมาอย่างไวเลยไหม นี่ วันนี้นะ พิเศษมากเลยนะ แต่เกือบจะพิเศษสุดแล้ว เพราะว่า มากับอาจารย์แชมป์นะครับผมคุณหลีนะครับผมนะครับ แล้วก็คุณดิวนะ วันนี้คุณดิวมาร่วมเล่นด้วยกันแล้วเนาะ คลิปนี้คุณดิวมาเล่นด้วยกันแล้วนะครับผมไปครับ ผมขับ ผมขับด้วยได้ไหม <laughs> อยากขับด้วยจังไปไม่ทันไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร <laughs> ไปเลยครับไปเลย ไปครับลุยต่อครับ ผมเดี๋ยวตอนนี้มีแต่ระเบิดฟันนะ ดักไว้นี่ทั้งลูกนี่ว่า แล้วแอบออกมาข้างหลัง แอบมาตานี้ แล้วก็ดักนี่แค่นิดหน่อย มาดักเขาไว้นะครับ นี่นะครับ ของเราได้ ฝั่งเรานะครับ นี่ฝั่งเราฟ้าเป่าไว้เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ บุกดีครับ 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 ได้เป่าแล้วบุกต่อครับ บุกต่อนะ นี่ผมแอบดุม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 มาตานี้นะปิดแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยว มาได้แล้วครับ ซุ่มแล้ว ผมซุ่มโป่งอยู่ตอนนี้ผมซุ่มโป่งอยู่นะทุกคน สวัสดีครับ ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ โอเค ทักทายทุกคนไปนะครับ คุณดิวนะครับจานแชมป์นะ แล้วก็คุณหลีนะครับ จากสปป.ลาวนะครับ เพื่อนสนิทญาติพี่น้อง โอ้โห ผมไม่รู้จะเรียกไงดีนะ สายเลือดเดียวกันเลยนะ เราคนไทยคนลาว นะครับ โอ้ผมไม่อยากเรียกคนลาวผมอยากเรียกสปป.มากกว่าเพราะเขาเปลี่ยนชื่อเป็นสปป.แล้วอ่ะเฮ้ยไปดักตานู้นดีกว่าเขาไปดักตานู้นกันนะผมพลาดแล้วไปตานู้นบ้างดีกว่า ใช่ไหมเขาดักตาไหนกันนะ ตานี้เปล่า มาดักตานี้แหละ เจอแล้วโอ้โหตัวนี้ปล่อยแก๊สวิ่งปล่อยแก๊สเลยอ่ะโอ้โหอย่างเฟี้ยว เรียบร้อยแล้วถุงแดงแล้วล่วงเรียบร้อยนะครับ อีตาคนนั้นเก็บถุงแดงไว้เรียบร้อยครับ เฮ้ย เอาเรื่องนะครับเอาเรื่องนะครับ มาโอ้โห3 คนน่ะเป็นไงเด็ดจัด เด็ดจัด เด็ดจัดเลยเด็ดจัดเลย โอ้โห เยี่ยมเลยครับเยี่ยมโทษทีนะครับโทษทีนะ โทษทีครับมัวแต่คุยเพลินโทษทีครับ ไปต่อแล้วครับ มาฮะผมมาก็อาจารย์แชมป์นะครับมาอาจารย์แชมป์มาคุณหลีนะครับคุณหลีโดนสอยไปแล้วครับอาจารย์แชมป์นะเอาต่อจีจ้า มา โอ้โห กำลังวางแล้วก็โดน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะฮะเอาใหม่ โหนึกว่าจะได้เปรียบตอนแรกนะเขาฝั่งนู้นเขาซุ่มเหมือนกันนะ เราก็ผมก็ทำงานไม่เป็นทีมด้วยนะ อุ๊ย ใครเอ่ย คุณดิวฮะคุณดิว ผมไปด้วยผมไปด้วยผมไปด้วยไปด้วยไปด้วยโอเคครับผมไปด้วยครับ ไปครับดิวลุยเลยครับดิวไปเลย let's go แมวมันดิดิว what เอ้ยเย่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  เย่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  เรียบร้อยโดนพิษ โดนพิษตายไปเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ก็ได้แย่แหม มันก็ต้องมีความผิดพลาดกันเกิดขึ้นบ้างเนี่ย คุณดิว ไปต่อครับไปต่อ แหลมเลยครับมาครับ ตอนนี้ นี่ผมว่ามีดาบผมเลยเนี่ยมาครับนี่ไง คุณดิวแกแบบสไนเหมือนกันนะครับแล้วก็ใช้มีดเหมือนกันครับมาครับมาคู่ครับ ตอนนี้โอ้โหเป็นไงล่ะเจอชุดนี้ของคุณดิวเข้าไป มาผมเก็บต่อเลยแหลมจัด วางระเบิดแล้ว วางระเบิดแล้วคุณลีระวังครับคุณลีคุณลีหวังหลัง โอ้โหไม่ทันจริงโอ้โหแล้วดูดิศพพวกเราอะกองอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็จบเกมมาอย่างเท่วะล่ะตรงเนี้ย นะมาด้วยกันไปด้วยกัน <laughs> ตายในสนามรบกลายเป็นศพของทหาร <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกาเฮ้ยไม่ใช่ไม่เสียเวลานะมาลุยกันต่อเลยครับ มาแก๊งเดิมเลยนะจานแชมป์นะคุณหลีนะครับผมนะครับ แล้วก็คุณนันครับเพิ่มเติมมาก็คืออีกคนนึงครับเกสนะครับจาก มาเลเซียนะครับ ตอนนี้ นะ ไปต่อเลยครับ เดือดเลยครับตอนนี้ เดือดจัดจริงๆมาหลายตาหลายทางต้องไปต้องมุดยังไงไปยังไงอะไรตายยังไง <laughs> งง เรียบร้อยเลย <laughs> โหเดือดจัดจริง เดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวขอประชุมทีมแป๊บนึงนะรอบต่อไปขอประชุมทีมก่อนนะ มาสักครู่นะเอากิ้งไปหาเขาทำไมนะ เอาเรียบร้อยเลยเปลี่ยนไม่ทันเขาใช้ฝานด้วยแต่เราใช้มีดเฉยมัวเสกต่างหาก ฝานโทมาฮอคเลเวล7ของเรามีด <laughs> ไอเหนือจะมาเชเต้มาอะไรนะมีดเลยนะอะไรนั่นน่ะโอ้โหคุณนันหนูใจเย็นใจเย็นใจเย็น โทษทีเอ้ยคุณนันนะคุณดิวครับไปไปครับไปต่อไปต่อไปต่อ โทษทีโทษที ไปครับลุยเลย เดี๋ยวประชุมทีมใหม่ครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ โอ้ย เรียบร้อยโดนเฉาะกระบาลไปทิ้ง ผมล่อมีดดีฝ่า ดีไหม มันอ๋อมีดเล่นในเกมบุกหรือมีดในควัน อย่างเงี้ยเหรอ ทำไมเรามีควันนี่หว่าลืมไป อ้าว นั่น โดนหล่อยเฉย เอ้าแล้วระเบิดผมก็ไปล่อคุณนันเฉย ทำไมงั้นน่ะ ไม่แก้วไม่แก้ว โอ้โห โอ้ยโหดจัด โอ้ยโอ้ยมันเดือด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 จริงเดือดจัง ไม่ทัน มาแล้วมีดแล้วมีดแล้วเล่นมีดแล้วครับผมตอนนี้ ฝึก skill มีดกันสักหน่อยเดี๋ยวจะลืม ไปแล้วเฟียงไปเรื่อยแล้วระเบิดฟันผมอะ เอาโดนถังกลางกระบาลตายเฉยโอ้ย เดวิดดีกว่าใจเย็นเขาซุ่ม มันจะได้ช้าๆหน่อยนะ เอาอะไรบินมาเอาเหยียบทำไม ฝั่งนู้นเนี่ยมีเหมือนกันนะโหฝั่งนู้นเดือดจัดเลย โหนี่โชว์รอบเดี๋ยวตานี้โชว์แพ้ให้ดูนะนี่ ทำที่แบบโชว์แพ้เลยนี่โถเป็นไง อ่อนจริง กูเนี่ยอ่อนจริงฝึกมาแล้ว เอาไว้ครับเอาไว้ครับเมื่อกี้ล่อไม่โดนนะตานี้โดนนะครับลวงไปนู่นได้แล้วหนึ่ง เดี๋ยวรอมานู่นนะครับมาอุ้ยเหยียบกับระเบิดเรียบร้อยเลย รอทีเดียว3คนเด็ดจัด2คนโอ้โหท่าเต้นเกรียนมาก จัสตินบีเบอร์เหรอ เดี๋ยวโดนจัตเตอร์เบอร์รี่เดี๋ยว ว่าไปนั่นนะ ว้าว เอาแก้วโดนนี่แก้วเอ๊ะแต่คนนี้มันยังไงนะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวสักครู่นะครับสักครู่นะ เอาแล้วมาครับกลับมาพร้อมกันแล้วครับผม ตอนนี้ที่เพิ่มเติมมาในทีมนะครับคือคุณไบรอันนะครับ คุณแม่จากกัมพูชานะครับผมยินดีต้อนรับนะครับ say hello to คุณไบรอันนะครับผม say hello to คุณไบรอันวะ พูดมันก็ได้วะ เอา ไม่ขึ้นแล้วจ้ะขึ้นแล้วครับไปแล้วครับ มาแล้วผมกับคุณดิวนี่เอาแล้วครับมาหมอกควันก็ยิงได้ครับเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น นี่ไง นี่ไง ไปต่อครับคุณดิว เอ้า what the ได้อยู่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 โทษทีนะโทษทีนะโทษทีโทษที <laughs> จอดไว้ก่อนดีกว่าควันขึ้นแล้วไฟลุกแล้วไม่ไหวแล้วคุณดิวไม่ไหวจริงๆ เฮ้ยเอาอะ โอ้โหสาย <laughs> เฮ้ยสายนี้ลุยเว้ย ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ยไปยังไงต่อไปยังไงต่อ คุณดิวแบบไปแล้วไปด้วย ไปดูได้ยังไง <laughs> นี่รถแกอยู่ตรงนี้นะนี่ บูจัดเฮ้ยผมไปปล้นรถแดงดีกว่าเดี๋ยวผมจะไปปล้นรถแดงนะ รอบนี้โอ้โหสองรอบที่ผ่านมาไม่ไหวจัดครับเดี๋ยวตอนนี้ขอแบบเด็ดๆสักที ไปครับลุยต่อ มาครับซุ่มต่อมาซุ่มโปะเจอที่จ้าอย่างนี้มาข้างหลังก็เอ้ยมาแบบนี้ก็ต้องโดน ไปแล้วควันมาแล้วครับสายควันมาแล้วครับมาแล้วครับสายควันมาแล้วครับ มาแล้วครับ รอทิ้งครับรอนะครับ อุ้ยโดนกลับหลังมาโดนอะไรเนี่ยโดนระเบิดเอาเฟี้ยงระเบิดมานะไม่ทันมอง ไปต่อครับ ไปแล้วครับผมตอนนี้ขอล่อมีดบ้างครับ นี่โหลายสวยนะมีดปืนมาแบบลายทางเดียวกันเลย สีสายควันเขียว ไว้ มีไหมมีไหมอยู่ตรงไหนกัน อยู่ตรงไหนกันอยู่นี้เหรอ ตรงนี้ก็มีอยู่ครับมาครับ อุ้ย อุ้ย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 อะไรนั่นอ่ะอุ้ย อะไรนั่นอ่ะ <laughs> มาแล้ว มาแล้วอุ้ยสร้างฝันให้เพื่อนเด็ดแล้วจะมันเนื้อ เว้ยเปิดเผย มาแล้วครับนี่ สีดาบ สีกุมารฮานจ้า <laughs> เดี๋ยวจัดหมุนไว้จัดกล้องโอ้ <laughs> ดูเป็นไงฮะมาต่อครับไปเรื่อยๆแล้วไปเรื่อยแล้วครับผมตอนนี้ เอาแล้วครับดูครับดูครับโอ้โหดูครับ ไม่มีแทบไม่มีเสียงเลยอ่ะเพราะว่ามันเกิดจากฟันฆ่าในฟันครับใช้มีดครับนี่ครับมาเรื่อยแล้ว มาครับดูเพื่อนต่อครับมาครับ มาครับไปต่อครับ แอบในฟันนั่น วางระเบิดดักไว้เฟียงฟันไปอีก เอางงจ้ะงงเลยจ้ะเอางงเลยงงครับ ไปเพื่อนโอ้โหไม่ทันนะไม่ทันจริงเฮ้ยมันอย่างนี้เล่นมันนะครับผู้ชมแต่มันจะไวไปหน่อยนะเกมโคตรไวเลยอย่างเงี้ย ขออภัยพูดในสุภาพนะครับ เกมมันสุดยอดของความไวเลยเกมไวมาก วางดักไว้อีก วางไปเรื่อยแหละผมอะเอ้าระเบิดฟันมานี่ก็ดักนี่ ดักไม่ได้ ดักไม่ได้ก็ไปนู่น นะครับนี่พยายามหาพื้นที่อยู่ครับหาที่อยู่อาศัย ไปต่อแล้ว นี่ดักมาอีกครับ <laughs> อุ้ยศัตรูไม่เกิดแล้วมั้ง เกิดอยู่เกิดอยู่ มาครับมาครับไปครับ ไปครับไปครับ ชนะแบบ เห็นแต่ฝุ่น <laughs> ไม่ใช่ชนะแบบไม่เห็นฝุ่นนะเห็นแต่ฝุ่นนะ โอเคเนาะยังไงคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะสำหรับช่องกับเว็บ Channel นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า